งานผิวโคตรเนียนแล้วปกปิดดีมากนะคะ ที่แมงวันของเราอะแบบจางไปเยอะมาก แต่ว่าผลลัพธ์มันได้ออกมาเป็นแบบนี้ ก็ต้องบอกกันแบบนี้ เพราะว่ากล้องมันมันเห็นไง มันชัดไง น้อยทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ ก็คือโชว์หลากันมาขนาดนี้เลยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าจะรีวิวอะไรนะคะ ก็อ่ะมากันกับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาลองตัวนี้ให้ดูกันค่ะ sis เป็นงานผิวจากแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ กับตัวรองพื้นของศรีจันทร์รุ่นนี้นะคะ ชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะนะ ก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาลองตัวนี้กันค่ะ เป็นแป้งที่ออกมาในลายเดียวกันกับตัวรองพื้นของเขานะคะ เป็นแป้งสร้างผิวตัวนี้เนี่ยชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder SPF สามสิบห้า พี เอ บวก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 นะคะ ก็อ่ะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรองพื้นอันนี้เนี่ยสามารถที่จะไปย้อนดูได้นะ เดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะคะ ส่วนแป้งเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่าเฮ้ยใช้แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ อย่างแรกเราก็มาดูกันที่แพ็กเกจก่อนเลยค่ะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะทุกคนเป็นกล่องสีแดงแบบสวยมากนะคะนะมีลายดอกมงดอกไม้ต่างๆนะคะ มีข้อมูลบอกด้านหลังตามนี้เลย ส่วนด้านในนะคะ ด้านในตัวตลับของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตลับแบบนี้เลย เราก็คืออยู่ตั้งนานไม่ตัด อยู่ๆก็จะมาตัดไม้เอาตอนนี้ โอเคเขาหยุดแล้วนะคะทุกคนก็รีบเลยดีกว่านะคะ มาดูกันที่ตัวตลับแป้งของเขากันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้มีลายดอกไม้แบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย เปิดมาด้านในนี่จ้าจะมีแผ่นพลาสติกนะคะ ตรงนี้นะคะ มีกระจกให้ เดี๋ยวเขาแกะแป๊บ เอ้า คุณพี่ใช่ ตลกอ่ะวันนี้แบบอ่ะเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าเราจะถ่ายคลิปรู้เรื่องไหมจะถ่ายได้หรือเปล่านะคะอ่ะดูด้านในกันต่อเลย แป้งของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์ลายดอกไม้นะคะ ด้านล่างจะมีชั้นเก็บพับแยกให้ แล้วก็จะมีรูระบายให้ตรงนี้ด้วยเลยค่ะ แพ็กเกจนี่คือตอนนี้สิบเต็มสิบเลยนะ สวยมาก I love ทีนี้มากันกับคำเคลมของแป้งตัวนี้นะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ให้งานผิวที่ matte เนียนกริบนะคะ ให้การปกปิดปานกลางถึงสูงสุดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ควบคุมความมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกสี่บวกด้วยกันเลยนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบน แล้วก็น้ำหอมค่ะ และตัวนี้นะคะของเขาก็บอกว่าใช้ได้กับผิวทุกสภาพเลยนะคะ ผิวแห้งผิวผสมผิวมันก็สามารถใช้ได้ค่ะ
ส่วนเฉดสีแป้งนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามเฉดสีนะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาลงแป้งที่หน้ากันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพากย์เสียงเอาแล้วกันนะคะ เนื่องจาก ก็ ไม่สามารถเดาได้ว่าเขาจะหยุดงานตอนไหนจะอะไรยังไงก็เอาเป็นว่า <laughs> ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราแบบเออเราเริ่มถ่ายมาแล้ว แล้ววันนี้ก็แบบมีแดดอะนึกออกมา ก็เลยต้องก็ต้อง continue นะคะ The show must go on สีแป้งที่ Knack ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งสามห้า Golden Natural ค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าการปกปิดของเขาเนี่ยทำได้ดีเลยนะคะ รอยดำรอยคล้ำใต้ตาเนี่ยเอาอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกรอยจุดด่างดำต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ เขาหยุดแล้วทุกคน เขาหยุดแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้งานผิวโคตรเนียนแล้วปกปิดดีมากนะคะ อย่างที่คนเห็นเลยนะคะ เนี่ยขี้แมงวันของเราอะแบบจางไปเยอะมาก แล้วยิ่งถ้าย้ำเนี่ยแทบจะหายไปเลยนะคะทุกคน ต้องขึ้นเลยไหม ต้องขึ้นเลยไหม แฮชแท็กแป้งสร้างผิว ก็คือเนี่ยได้ผิวใหม่เลยนะคะ เนียนมาก ใครที่ฉันมีรอยสิวเยอะ ฉันต้องการการปกปิดตัวเนี้ยได้เลย ตอบโจทย์เลย ฝั่งที่ลงแป้งค่ะ ฝั่งที่ไม่ได้ลงแป้ง อือหือ ตอนนี้ก็คือหน้าเนียนมากทุกคน อือหือ ไปแต่งหน้าที่เหลือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบการติดทนแล้วก็การคุมความมันกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการทดสอบการติดทนแล้วก็การคุมความมันเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะว่าหลังจากที่เราใช้ชีวิตประจำวันไปแล้วเนี่ยผ่านไปแล้วประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงหน้าของเราจะเป็นอย่างไร ซึ่งในวันนี้เนี่ยนายก็มีแผนที่จะไปทำธุระข้างนอกนะคะ เดี๋ยวไปห้างนะคะ ไปธนาคารนิดนึง ไปทำธุระส่วนตัว ไปต่ออายุงานบัตรเดบิตจ้า โอเค let's go พอดีว่าลืมสมุดบัญชีนะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำ <sighs> ลืมได้ไงอ่ะ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำใหม่แล้วกัน ตอนนี้หาอะไรกินดีกว่า เป้าหมายของเรานะคะก็คือ Subway อลังการเวอร์
บอกว่ามีการสั่งซื้อวัคซีนแดงสามห้าพันบาทฉีดได้ ห้าถึงหก คนนะคะ รวมค่าเรามาจริงๆ
<laughs>
เอาละค่ะมาตามนัดนะคะผ่านมาแล้วหกชั่วโมงนะจ๊ะกับผิวหน้าของเราก็มาดูผลลัพธ์กันแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนนี่นะจ๊ะอะ ในส่วนของความมันก่อนเลยแล้วกันนะคะในรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยหน้าของเราไม่ค่อยมันเท่าไหร่ไหมเพราะรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้เงามากถ้าตัวไหนไม่คุมมันมันจะเมือกเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยในรู้สึกว่าอาจจะมีตรงจมูกแหละที่มันจะมันชัดเจนกว่าส่วนอื่นนะคะส่วนหน้าแก้มมีบ้างเล็กน้อยงิ้งๆหน่อยๆอะไรเงี้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ยเห็นไหมหน้าพงหน้าผากก็ไม่ได้แบบเลื่อมอะไรมากนะคะนะแล้วก็ในส่วนของการติดทนอันนี้บอกเลยว่าดีมากเพราะว่าหน้ายังแน่นดีอยู่นะคะนะเห็นไหมเนี่ยพวกรอยทรงรอยสิวต่างๆนะคะก็ยังปกปิดได้ดีเนี่ยที่แมลงวันนะก็ยังโอเคเห็นแบบจางๆนะคะแบบปกปิดได้ดีใกล้เคียงกับตอนแรกที่เราลงไปเลยนะคะนะแล้วมีติดออกไปกับหน้ากากอนามัยเนี่ยนายก็รู้สึกว่าอ่ะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะแต่มันก็ต้องมีติดบ้างนึกออกปะมันก็เป็นปกติไอ้ตรงไหนที่มันจะเป็นขอบๆที่เสียดสีกับหน้าเราอ่ะเออมันก็มีติดออกไปบ้างแต่ว่าหน้ากากอนามัยของเราก็ไม่ได้ถึงแค่ว่าติดออกมาแล้วเละตุ้มเป๊ะนะคะนะต่อมาเป็นในส่วนของข้างจมูกตกร่องไหมอันนี้เนี่ยงงนิดนึงตรงที่เอ่อฝั่งนี้ไม่ตกแต่ว่าฝั่งนี้ตกค่ะทุกคนเห็นปะตรงนี้มันแบบแบบเป็นเส้นกองกันตรงข้างล่างนี้นิดนึงนะคะนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรที่ตกข้างเดียวนะคะแล้วก็มีแอบเป็นคราบเล็กน้อยตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม ตรงข้างเราเนี่ย นี่นะคะ และเป็นแค่เฉพาะแถวๆนี้ด้วยนะตรงอื่นตรงแก้มไม่มีปัญหาอะไรหน้าผงหน้าผากเนียนดีอยู่มากๆนะคะก็เลยงงว่าทำไมเป็นแค่ตรงนี้อันนี้ก็น่าจะแบบเออแล้วแต่ผิวแต่ละคนหรือว่าเป็นปัญหาเฉพาะจุดอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าผลลัพธ์มันได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกกันแบบนี้เพราะว่ากล้องมันมันเห็นไงมันชัดไงนะคะอ่ะก็ตามนี้เลยนะในส่วนของผลลัพธ์เดี๋ยวต่อไปค่ะเราก็จะไปทดสอบการติดทนเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> สรุปเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปซับหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะโอเคค่ะก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกไปในส่วนของแพ็กเกจอันนี้ขออวยเลยเพราะว่าชอบมากนะคะนางรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีความใส่ใจในกับตัวแพ็กเกจของเขานะเห็นไหมมีการแบบว่าเคลือบเงาเป็นลายดอกไม้นะคะแถมตัวแป้งของเขาก็ปั๊มเป็นลายดอกไม้อีกมีกระจกให้สวยแม้กระทั่งอีตรงด้านล่างตรงนี้ทุกคนเห็นปะ วัสดุอะไรเงี้ยคือดีเลยนะคะตัวพับของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะคะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ใหญ่กำลังดีนะมีรูระบายให้ด้วยนะคะและตลับเป็นแบบแม่เหล็กค่ะนี่เป็นแบบนี้อ่ะเห็นปะ แพ็กเกจสิบสิบสิบต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อแป้งนะเนื้อแป้งของเขาเนี่ยก็มีความเนียนนะคะเกลี่ยง่ายแล้วปกปิดได้ดีแบบอย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือมันปกปิดดีมากๆเลยนะคะส่วนสีแป้งเนี่ยเบอร์หนึ่งสามห้านะคะก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับผิวแน็กเลยนะคะและในส่วนของการคุมความมัน ยังไง
น้อยทุกคนถือว่าได้ความมันน้อยเลยนะคะการคุมความมันเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะคะแล้วก็ติดทนได้ดีนะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่า รอยทรงรอยสิวอะไรเงี้ยยังไม่โผล่จ้ายังเนียนดีอยู่นะคะจะมีก็แค่แบบนิดนึงอย่างที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะว่าข้างจมูกของเราเนี่ยอะแอบมีตกร่องเป็นเส้นเล็กน้อยนะคะนะแล้วก็จะมีแบบเป็นคราบนิดนึงตรงบริเวณนี้นะคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะก็อาจจะแบบเป็นที่ผิวของเราไหมที่อาจจะแห้งเป็นบางจุดนะคะฉะนั้นเนี่ยก็นิดนึงใครที่แบบผิวแห้งมากหรือว่ามีปัญหาแห้งเฉพาะจุดหรือว่ามีรอยสิวรอยแผลที่ยังแบบไม่ได้หายดีนะคะแนะนำว่าให้บำรุงหน้าดีๆก่อนที่จะลงแป้งตัวนี้นะคะเพราะว่าแป้งของเขาเนี่ยเออมีความแมตต์นะคะฉะนั้นสรุปโดยรวมนะคะสำหรับแป้งตัวนี้ ถูกและดีจิจ้ะแม่คือให้ผ่านตั้งแต่แพ็กเกจแล้ว <laughs> ชอบแพ็กเกจมากนะคะคืออ่ะสามร้อยห้าสิบบาทเราได้งานผิวที่แบบเนียนขนาดนี้นะคะสีก็เข้ากับเรานะคะคุมมันได้ดีติดทนได้ดีก็ก็ต้องให้แหละนะคะนะจะมีก็แค่แบบมันเหมาะกับเราไหมเราชอบแบบนี้หรือเปล่าก็เท่านั้นซึ่งถามว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะคะก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่าอ่าชอบอะไรที่มันแบบแน่นเนียนนะคะต้องการการปกปิดเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะนะคะอยากได้อะไรที่มันกบมิดนะคะก็คือตัวนี้ตอบโจทย์แล้วก็คนที่แบบว่า activity หนักหน่วงนะคะทำงานตากแดดตากลมอยากได้อะไรที่มันอยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคิดว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบงานผิวบางเบานะคะเป็นคนที่ activity เบาๆชอบงานผิวแบบไม่ได้ทานะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือแป้งตัวนี้เนี่ยมันเป็นแป้งที่ทาแล้วก็ก็รู้ว่าทาเพราะมันแน่นมันเนียนมากจริงนะทุกคนนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวซึ่งใครที่สนใจนะคะสามารถไปตามตามกันได้เลยนะคะแบรนด์ศรีจันทร์เนี่ยหาซื้อได้ไม่ยากนะคะมีขายตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะห้างสรรพสินค้านะหรือว่าจะสั่งออนไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่แบบ ซื้อดีไหมจะเข้ากับผิวฉันไหมไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีตลับเล็กอ่ะ นี่ค่ะมีเบอร์หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองห้านะคะราคาเจ็ดสิบเก้าบาทไม่ถึงหนึ่งร้อยหลักสิบเท่านั้นนะคะนี่ตลับด้านในของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเล็กๆน่ารักน่ารักด้านในอุ้ย ล่วงด้านในมีกระจกให้มีพับให้นะคะแล้วก็จะแบบมีแป้งให้ตรงนี้นะก็เหมาะสำหรับคนที่ยังลังเลไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับผิวเราไหมนะคะจะตอบโจทย์ความชอบไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่าลองดูเป็นตลับเล็กได้ก่อนนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิวนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะและใครที่เคยใช้ตัวนี้ชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันได้เลยค่ะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดติดกระดิ่งด้วยก็จะแบบว่ากราบงามๆนะคะเวลาที่ลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนกันไงนะคะอ่ะแนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย